รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า วินเอ็นเนอร์จีโฮลดิ้ง
Audio preview. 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 Audio preview.
ค่ะผู้กองคะและที่เราเห็นภารกิจตะกี้นี้ที่สาธิตไปคือภารกิจอะไรคะ
เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราฝึกอะไรจนจบกระบวนความหมดแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำงานยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นเมื่อกี้ก็คือภารกิจได้รับรายงานมาว่ามีมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยนะครับ
ค่ะ
จอดอยู่แล้วก็หน่วยในพื้นที่เนี่ยนะครับเขาขอให้เราไปพิสูจน์ว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่2คันเนี่ยมันเป็นคันไหนหรือมีไหมที่จะ ซุกซ่อนระเบิดอยู่ข้างในหลังจากที่เราใช้สุนัข ตรวจค้นวัตถุระเบิดนะครับเข้าไปพิสูจน์ดูแล้วว่า มันมีมอเตอร์ไซค์ที่ซุกซ่อน วัตถุระเบิดอยู่นะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่
ค่ะ
นั่งรอที่จะกดจุดระเบิดอยู่นะครับ
ค่ะ
พอเห็นว่าเราทราบแล้วว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้มีระเบิดนะเขาทำอะไรเราไม่ได้เขาก็จะวิ่งหนีไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้สุนัข เรียกว่าสุนัขรักษาความปลอดภัยนะครับวิ่งเข้าไประบุตัวตนของ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ต้องสงสัยนะครับในขณะที่ผู้ต้องสงสัย ปนอยู่กับผู้คนนะครับหลังจากนั้นก็จับกุมมา
ค่ะ
แต่เกิดการขัดขืนเกิดขึ้นก็ใช้สุนัขรักษาความปลอดภัยนี่แหละในการ จับกุมนะครับหลังจากนั้นก็นำมามอบให้ทหารที่ เขาร้องขอเรามา
ค่ะ
นำตัวไป ทำการ สืบสวนอะไรต่อไปครับ
ค่ะเท่ากับว่าภารกิจนี้มีต้องใช้สุนัขสองประเภทถูกไหมคะหรือว่าใช้ประเภทเดียว
ถูกต้องครับใช้2ประเภทครับ
ค่ะ
มันจะแยกเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ ที่จะตรวจระเบิดหน้าที่หนึ่ง หน้าที่ที่จะจับกุมผู้ต้องสงสัยอีกหน้าที่หนึ่งครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้การใช้คนเข้าไปเช็คระเบิดกับการใช้สุนัขเข้าไปเช็คระยะเวลามันต่างกันไหมคะพี่
ในปัจจุบันนะครับก็นอกจากสุนัขทหารแล้วยังไม่มีเครื่องมือไหนที่จะ สามารถเช็ค ระเบิดได้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สุนัขทหารยังเป็นเครื่องมือเดียวนะหนึ่งในเครื่องมือที่สามารถระบุว่า มันมีระเบิดหรือไม่มีระเบิดได้
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างที่เช็คคนที่เป็นผู้ร้ายแล้วไปปะปนกับคนธรรมดาเนี่ยค่ะถ้าใช้เวลาโดยการใช้คนเช็คหรือการใช้สุนัขเช็คอันไหนมันจะ save เวลาได้มากกว่ากันนะคะ
คือสุนัขเขาจะสามารถแยกแยะกลิ่นได้นะครับกลิ่นแต่ละกลิ่นของคนแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันฉะนั้นเมื่อเขาติดตามคนที่หนีเข้าไปเขาจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
จำกลิ่นของคนคนนั้นได้
ค่ะก็เท่ากับว่าถ้าใช้สุนัขก็จะชัวร์มากกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือ เวลาจับมาแล้วเขาก็จะเห่าอย่างนี้เหมือนกันคือปฏิบัติหน้าที่ยังไม่เสร็จก็จะยืนเฝ้าอยู่อย่างนี้จนกว่าจะสั่งให้หยุด
จนกว่าจะ เลิกทำงาน
ถ้าสมมติว่าผู้ร้ายเนี่ยหนีแล้วเขาจะทำไงคะ
ก็เขาก็จะกัดเพื่อยับยั้งไม่ให้ข้าศึกหนีไปได้
ก็คือกัดเลย
กัดเลยครับ
กัดจริงๆเลย
กัดจริงๆครับในสถานการณ์จริงก็จะกัดอย่างนี้เลย
แต่ว่าถ้าสมมติเราจับได้แล้วไม่สั่งให้กัดเขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็จะเห่าอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเขาจะหยุดเห่าก็คือเราก็สั่งว่ามันจบภารกิจแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะแยกตัวผู้ต้องสงสัยออกไปแล้วก็จะมี วิธีการของ ผู้บังคับสุนัขเขานะครับที่จะแจ้งให้สุนัขของเขาทราบว่าตอนนี้เลิกทำงานแล้วนะอะไรเงี้ยอย่างเช่นที่เห็นเนี่ยเขาจะมีสายคาดอกอยู่
ค่ะ
ชุดที่จะคาดหน้าอกอยู่มันเป็นการแจ้งเตือนเขาว่า จะต้องทำงานนะ
อ๋ออยู่ในหน้าที่
อยู่ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะแต่พอถอดออกปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าเลิกงานแล้ว
ค่ะ และอย่างนี้คือต้องฝึกนานไหมคะพี่กว่าว่าจะมาปฏิบัติงานได้ขนาดนี้
ความจริงหลังจากจบจากโรงเรียนสุนัขทหารแล้วเนี่ยก็สามารถออกไปทำงานได้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่เพื่อความมั่นใจของหน่วยต่างๆที่เราเข้าไปสนับสนุนเนี่ยก็จะมีการฝึกทบทวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีกำลังพลหรือสุนัขทหารที่ออกชายแดนอยู่ ที่ต้องกลับมาฟื้นฟูอะไรต่างๆก็จะถึงจะเอาเขาไปเข้าทดแทนทำงานตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสุนัขเนี่ยนอกจากจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของเราแล้วค่ะก็ยังสามารถฝึกแล้วก็มาปฏิบัติภารกิจที่เสี่ยงตายแทนมนุษย์ได้ด้วยนะคะก็ช่างเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ